เนี่ยเราสวดมนต์อะไรนี่เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ตัวมีประโยชน์อะไรไหม
1 ชั่วโมงมีประโยชน์อะไรที่เราสวดมนต์กันเมื่อกี้
ใช่ ตุ๊กก็ห่างจาก
ครับ
กายกรรมวจีกรรมไง กรรมไม่ดีตุ๊กก็ห่างแล้วไง
อ๋อ ครับ
ไม่มีเลย
อืม
มีมโนกรรมมั่งเล็กน้อย
ครับ
แล้วตุ๊กก็นำคลื่นพวกนี้แผ่ให้ชีวิตตัวเองได้ด้วย สิ่งที่ขัดข้อง
ครับ
คือเจ้ากรรมนายเวรที่เคยขัดเราอะ
อืม
ถ้าเรามีนะ
ครับ
เราเคยไป อาจจะเป็นฆ่าเขาอะไรพวกนี้ในอดีตเนี่ย
ครับ โอ้
เพราะโลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อม
ฮะ
มันไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ของใครนะ
เพราะการที่เราแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่เราเคยทำไม่ดีไว้ในอดีตเนี่ยหลวงตา
มันเป็นการตัดสายใยกรรม
ครับ
ในอนาคตมันเจอกันก็ไม่เป็นไรแล้วไง
หรือเอาแค่กรรมปัจจุบันที่คนเคยทำไม่ดีกับเราไว้เราแผ่ไปเรื่อยๆวันหนึ่งเขาก็กลับมาคุยดีกับเราเหมือนขอโทษเราเองเลยอย่างเงี้ยนะ
ถูก
แสดงว่าคลื่นที่เรานึกไปถึงหรือเราไม่ได้คิดอะไรไม่ได้อาฆาตแค้นแล้วเนี่ยฮะ
คลื่นของความคิดหรือคลื่นของการสวดมนต์มันไม่ใช่ไปใกล้ๆนะฮะ
ครับ อ๋อ
มันไปโลกธาตุโน่นนะฮะ
ครับ
มันก็เหมือนโทรศัพท์นะ แต่คน ส่วนใหญ่ในยุคนี้มันติดวัตถุ
ครับ
มันไม่เหมือนคนโบราณคนโบราณเขาจะไหว้พระสวดมนต์
อืม ฮะ
คนสมัยนี้มันจะติดโทรศัพท์ ติดวัตถุ
อืม
มันก็เลยมีโรคเยอะแยะ
ครับ
โรคนะโรคระบาด
อืม อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นความโกรธเกลียดอาฆาตแค้นริษยานี่มีประโยชน์อะไรครับหลวงตา
ก็ทำลายตัวเองนะ
ประโยชน์คือทำร้ายบุคคลนั้น
ทำลายตัวเองชัดๆนะ
อ๋อ
อายุสั้นแน่นอนนะ
ครับ อ๋อ
เอาก็จริงไหมล่ะ
แต่มันเป็นอารมณ์ปกติของทุกคนที่มันต้องมีหลวงตา
เวลาเป็นแล้วทุกข์ไหม
เราเป็นทุกข์เลย
โอ้
โกรธปุ๊บเราก็ทุกข์เองก่อน
ท่านให้ห่างจากอารมณ์ไม่ดีเพราะว่า มันเป็นการดึงคลื่นที่ไม่ดีเข้ามาที่จิตมันไปที่ธาตุเรา
ครับ
แล้วเราจะเกิดโรค
อืม
พวกนี้โรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจพวกนี้
ครับ
มันเป็นแล้วมันเป็นทุกข์ไหม
เป็นฮะ
ก็อยากให้มันเป็นดิ
อืม
เรามีของดีในประเทศไทยเนี่ย
ของดีฮะ
ดีสุดๆเลย ไม่ใช่ดีธรรมดาด้วย อายุยืนแก่ช้าโรคน้อยอ่ะ
ของดีของไทยคืออะไรฮะ
อ้าวเนี่ย
ข้าวเหนียวมะม่วงต้มยำกุ้งเนี่ย
เข้า ไม่ใช่ ของดีสุดๆคือพุทธศาสนา
พุทธศาสนานะฮะ
แต่เอามาเป็นประโยชน์ไม่เป็นไง
อืม
ใช่ไหมล่ะ ถ้าเอามาประโยชน์ไม่เป็นแล้วมันก็ไม่รู้เป็นประโยชน์อะไร ท่านบอกว่าสวดมนต์แล้วต้องเอามาเป็นประโยชน์ ถ้าเอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้ก็อย่าไปสวดดีกว่า เหมือนการเรียนนะเรียนปริยัติกันเรียนกันนะ ถ้ายังเรียนแล้วจะมาด่ากันอยู่เนี่ยอย่าไปเรียนดีกว่าเลย ใช่ไหม
อ๋อ
เรียนมันต้องสงบ ใช่ไหมเรียนเนี่ยมันต้องสงบ
อืม ฮะ
มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมันก็ต้องหยุดนะ